รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสี UV คือรังสีธรรมชาติที่มีแหล่งกำเนิดส่วนใหญ่มาจากดวงอาทิตย์ ประกอบด้วย UVA UVB และ UVC เป็นรังสีที่มาพร้อมกับแสงแดดในชีวิตประจำวัน หลายๆ คนมีความเชื่อว่ารังสีนี้เป็นอันตรายต่อชั้นผิวหนัง
รังสีอัลตราไวโอเลตหรือรังสีเหนือม่วงมีความถี่ช่วง 10 ยกกำลัง 15 ลบ 10 กำลัง 18 เฮิรตซ์ เป็นรังสีตามธรรมชาติส่วนใหญ่มาจากการแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ ซึ่งทำให้เกิดประจุอิสระและไอออนในชั้นบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ รังสีอัลตราไวโอเลตสามารถทำให้เชื้อโรคบางชนิดตายได้ แต่มีอันตรายต่อผิวและตาคน
รังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV คือรังสีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวคลื่นในช่วง 100 ถึง 400 นาโนเมตร ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เนื่องจากช่วงความยาวคลื่นไม่ถึงช่วง Visible Light ที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ จึงทำให้รังสีอัลตราไวโอเลตมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่ารังสีเหนือม่วงนั่นเอง
ถึงแม้ว่ารังสีอุลตราไวโอเลตจะเป็นรังสีที่ทุกคนหลีกเลี่ยง แต่รังสีอัลตราไวโอเลตนี้ยังมีประโยชน์อยู่เช่นกันหากได้รับในปริมาณที่เหมาะสมจะทำให้มีประโยชน์ดังนี้ ช่วยกระตุ้นการสร้างวิตามินให้กับร่างกาย สามารถนำรังสีอัลตราไวโอเลตไปรักษาโรคกระดูกและโรคผิวหนังบางชนิดได้ เป็นใบเหล็กเพื่อตรวจสอบเอกสารสำคัญ หรือใช้ในการวิเคราะห์แร่ต่างๆ ใช้ในการฆ่าเชื้อโรคภายในน้ำดื่มอาหารหรือเครื่องมือต่างๆ นำรังสีอัลตราไวโอเลตมาใช้ในทางการเกษตรได้
มีการนำรังสียูวีมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่าง แต่การนำรังสียูวีมาใช้ในการกำจัดเชื้อโรค จะใช้รังสียูวีซี ซึ่งเป็นช่วงคลื่นที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการทำลายเชื้อโรค ทั้งเชื้อไวรัส เชื้อรา และแบคทีเรีย ซึ่งการใช้แสงยูวีซีในการกำจัดเชื้อแต่ละชนิดจะใช้เวลาต่างกัน
การใช้แสง UV ในการกำจัดเชื้อโรคเรียกว่า UVGL หรือ GUV ซึ่ง UVGL และ GUV อ้างอิงถึงสิ่งเดียวกัน UVGL ย่อมาจาก Ultraviolet Germicidal Irradiation การฉายรังสีอัลตราไวโอเลตเพื่อทำลายเชื้อโรค ในขณะที่ GUV ย่อมาจาก Germicidal Ultraviolet การทำลายเชื้อโรคด้วยรังสีอัลตราไวโอเลต